ทิวเป็นไรอ่ะ
เซ็ง หวยกิน แม่งไม่เคยถูกเลย
อ้าว กินอะไรเดียวมื้อเนี้ย
ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ เอาอะไรอะมาม่าไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวทูผัดมาม่าให้กินเอาไหม
โอเค
โอเคมาม่ากันเนาะ
ได้
ไปต้องไปทำกันเลย โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tuesdayzaa นะครับผม ก็วันนี้นะครับพี่หวยกินนะครับน้องๆต้องมาผัดมาม่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามาม่าที่พี่จะผัดนั้นเป็นมาม่าอะไรครับถ้าพร้อมแล้วไปกัน น้องๆครับตอนแรกพี่ว่าพี่จะทำมาม่าเองนะครับแต่คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่าครับเดี๋ยวให้แม่บ้านทำดีกว่าเดี๋ยวพี่จะใช้แม่บ้านพี่ทำบ้านนี้เราคุมเราจะมาทำเองไม่ได้ครับเดี๋ยวดูความเก่าของพี่กันไป โอเค let's go นี่เป็นวัตถุดิบนะครับผมมาม่าบิ๊กแพ็ค3ห่อนะครับไข่ไก่2ใบแล้วก็หมูสด แล้วก็ผักบุ้งนะครับแต่ว่าอันนี้ผักบุ้งเนี่ยเราเก็บมาจากที่บ้านนะครับนี่ครับวัตถุดิบส่วนผสมครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ
Okay.
เอามาม่าใส่ลงไปในหม้อเลย ใส่ไป3ห่อไม่ใช่ห่อเดียว ให้ไวให้ไว ให้ไว ให้ไว
ใช้น้องมึงอ่ะ
ใช้อยู่แล้วให้ดูว่าใครใหญ่
นิ่งหิวอ่ะ
หิว หิวมาก
ตะหลิว
นี่ไงตาหลิวอยู่บนโต๊ะโอ้โหเดี๋ยวโบก อันนี้ครับน้องๆเราต้มกันนะครับต้มให้มาม่าแต่ว่าไม่ต้องให้มันนิ่มมากนะครับให้มันพอ อ่อนลงนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราต้องมาผัดอีกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละนะครับ
Okay.
น้ำน้อยไปปะ
น้ำน้อยอะไรน้ำเยอะแล้วใช้อะไรเยอะแยะเปลืองตังค์หวยก็โดนกิน นี่ครับน้องๆ ให้พอแบบว่า มันอ่อนตัวลงบ้างนะครับ อย่าให้มัน เละนิ่มเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวเวลาผัดมันจะ เละครับมันจะไม่อร่อย นี่นะครับก็ลวกเสร็จแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการผัดกันต่อเลยนะครับ จุดแก๊ส เอาน้ำมันมาใส่ เร็วๆ อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะจ๊ะ ใส่น้ำมันประมาณนี้นะครับไม่เยอะมากครับแต่ก็ไม่น้อยเกินไป
เพราะว่า
เพราะ
มาม่าสามห่อ
มาม่าเพราะว่าใช่เพราะว่ามาม่า3ห่อครับ น้ำมันที่ว่าเดือดแล้ว ตอนนี้พี่เดือดกว่าแล้วครับ <laughs> เอากระเทียมมาใส่ นี่ครับกระเทียมครับ ผัดไปเลย หรี่ไฟลงนิดนึงนะครับ เอาหมูมาใส่ นี่ครับหมูที่เราเตรียมมา
เอา ไม่ได้เดินดู
นี่ครับใส่หมูลงไปแล้ว ผัดคลุกให้หมูเริ่มสุกนะครับไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ กลางๆครับ ต่อไปใส่ไข่ครับ2 ฟอง โอเคครับ ยังจะล้างมืออีกเร็วๆ นี่ครับ คนให้ไข่มันแตกนะครับ แล้วเอาหมูมา คลุกให้เข้ากัน จนไข่เริ่มสุกนะครับทำไปเรื่อยๆ ใส่ผักบุ้งลงไปครับนี่ แล้วก็ผัดนะครับ ให้ผักบุ้ง นะทำหกอีก อันนี้หกแล้วถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่เราไม่ใช้ครับเพราะมันสกปรกครับ
Okay.
เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว
หิวใช่ไหม
หิวดิ
อร่อยแน่นอน
ทำให้เร็วๆ ใส่เส้นมาม่านะครับ นี่ครับสีเริ่มสวยแล้ว ต่อไปก็ปรุงรสนะครับอันนี้อะไรครับ
ซอสหอยนางรมค่ะ
ซอสหอยนางรมหอยตัวผู้ตัวเมีย
ปะปน
<laughs> หอยนางรมใส่ลงไปครับ อันนี้ใส่ซอสอะไรซอสปรุงรส ฝาเหลือง เนี่ยคลุกให้เข้ากันหุยหอม หอมเลยอ่ะ หอมเลย นี่ครับ นี่ใส่น้ำตาลนะครับใส่กี่ช้อนครับ ใส่กี่ช้อน
ก็สัก ช้อนนิดๆอ่ะ
นิดๆ ใส่รสดี เราผัดนะครับผัดให้เข้ากัน หิวเลยครับ หอมมาก เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
นี่นะครับ มาตักใส่จาน
จานใหญ่มาก
นี่ ตักใส่จานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้มาม่าผัดของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกินกันดูนะครับ ว่าฝีมือแม่บ้านของพี่จะอร่อยไหมครับ กินแล้วนะ
เป็นไง
อร่อย โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย